สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับ ตามแนวทางแม่เฮียงฝันแม่นครับ ว่าฝันแม่นกับบ่ ปันไดเดือนเนาะครับเนาะ <laughs> เอาคือว่าแม่เฮียงเพิ่นฝันแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผมนะงวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นไป เลขที่เอาไปเสี่ยงฝันคือเก้าสี่สองนะครับเนาะ บัตร ถุงเงินไปบอกเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม หนึ่งสองสี่ ครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็ไปกันไว้นะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาเลขเก้าสี่สองไปเสี่ยง เพิ่นก็เลยได้ครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมพอกันกับแม่เฮียงเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วเนาะครับเนาะพอไปก็เลยจอดรถขอเวลาอ่า โทรไปหาเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม ได้คุยได้จ่าน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมงวดที่แล้วแม่เฮียงเพิ่นก็ได้พอสมควรอยู่เนาะครับเนาะเป็นเลขน้องถุงเงินให้มาหนึ่งสี่สองครับ เอฟ ซี ครับกลับไปกลับมาแล้วก็เพิ่นว่าน้องถุงเงินให้แต่งคันหาคันแปด ครับ เอฟ ซี ครับ ไปเข้าไปบ้านแม่เฮียงที่กรุงเทพ นะครับ เข้าไปบ่ได้ปู่พุ่มบ่ให้เข้าเพิ่นก็เลยให้แต่งคันหาคันแปดไปนะครับบ้านเลขที่ของแม่เฮียงก็ที่อยู่หันครับหนึ่งสี่สองทับสองเพิ่นก็เลยได้ทั้งสามตัวนะครับสามตัว ตรงๆสามตัวตดแล้วก็ได้สองตัวนะครับเนาะเพิ่นได้อยู่หันครับ เอฟ ซี ครับผมเอาฟังแม่เฮียงเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ สวัสดีแม่เฮียง
นี่จะพ่อไหว
เอ๊ะเป็นจังไดหลังจากเลขออกมาแล้ว ถือ กินพึ่งเศร้าติ
กินมื้อเช้า
เออไป เที่ยวทางไหนเนี่ยคือว่าได้มาจากกัน สุพรรณพุ่นอ่ะ
ไปสุพรรณพ่วงมาเมื่อคืนนี่
โอ้พวกมาคือพึ่งมาฮอด
เพิ่นฮอด พ่อฮอดเมื่อคืนนี่สองทุ่ม
เออโอ้มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อืมโอ้
มาถึงเมื่อคืนสองทุ่ม
เต้โอ้
ก็เลยถงเงินเพิ่นก็เลยว่า
วางไหน
พ่อไหว
เออ
แต่พ่อไหวออกคลิปก่อนเพิ่นว่า
อืม
ออกคลิปพ่อไหวก่อนแม่เฮียงเมื่อยอยู่
อืม
ถุงเงินจะสิอันนี้เลี้ยงแม่เฮียงได้บ่
อืม
กินข้าวเพิ่นได้อันฮอดอาบน้ำ
อืม
รีบหลาย
อ๋อ
สิออกอันนี้ให้พ่อ
เออ
ไปทางลาวสิไปลาว
อ๋อ
สิไปลาวแม่เฮียงก็ว่าแม่แม่แม่เมื่อยอยู่ได้อลูกแม่เมื่อยอยู่สิไปลาวจังไดแม่เมื่อยอยู่
อืม อืม
เธอก็บ่เห็นไปลาวก็อยากไปลาวก็เลยว่าสิเธอก็ยังไปแต่ประเทศไทย
อืม โอ้อันนั้นออกออกออกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วออกให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วอันนั้นนะเอาเอา
วันนี้
เอา
แม่เฮียงก็เลยว่าอย่าสิอันกับแม่ดูหลายแม่เมื่อยอยู่
เออ
งวดละสามเทื่อว่าซั่น
เออ
ให้เดือนละสามเทื่อพ่อบ่ให้หลายว่าซั่นว่า
อ๋อ
ถุงเงินนั่นว่าให้งวดละสามให้เดือนละสามเทื่อ
เออ นี่ยังงวดละสามเทื่อ
ไปลาวสิไปงวดละสามเทื่อสิไปลาวซะละอันไปสามเทื่อ
อ๋อออกคลิปงวดออกคลิป
อืมสิไปลาวอันสามเทื่อ
อืม
ตัวก็มีเฮียงน่ะมีเฮียงก็เลยว่า
อืม
บ่แม่นสี่บ่ลูกบ่สามเทื่อว่าซั่น
อืม
จะให้แค่สามว่าซั่น
อืม
สามงวดสิไปสามสามเทื่อนั่นล่ะไปลาวน่ะ
อืม
อันนี้เมื่อคืนมีเฮียงฝัน
เดือนหนึ่งบ่
มีเฮียงฝันเด้อบัดนี้เด้อมีเฮียงฝัน
ฮะ เออฝันว่าจังได
ฝันว่ามีเฮียงน่ะไปตึกแห
เอา เอาคุยกับถุงเงินเรียบร้อยแล้วมีเฮียงได้นอนได้ฝันติ
คุยกับถุงเงินแล้ว
เออ
รับจนแบบฮอดตีสาม
โอ้
คุยกับถุงเงินแล้วบัดนี้บ่แม่นถุงเงินคุยกับพ่อไว้แล้ว
เออ
โอ้โหแม่เฮียงกับเมื่อยแม่เฮียงก็หลับ
เออเผลอหลับไปว่าเถอะ
เออหลับหลับจนฮอดตีสาม
โอ้อืม
ฮอดตีสามแล้วแม่เฮียงก็ ฝัน
อืม
ฝันว่าแม่เฮียงน่ะไปตึกป่า
อืม
ตึกแหบ่เป็นดอก ถือแหไป ถือแหไปก็เลยว่าอื้อ ป่าน้องนี่อันน้องนี่ก็สิมีปลาว่าซั่น แม่เฮียงก็ ไปตึก บ้านแหก็แบบแตกได้บ่แตกแน่นั่นล่ะ
อืม
ไปแตกแล้วพอไว้ฮู้บ่
อืม
แม่เฮียงเห็นคนตายนำแห
อืม
แม่เฮียงไปงมแม่เฮียงสะเดิดขึ้นเลยแล่นขึ้นจากน้ำอันงมถือคนน่ะ
อืม
น้ำน้ำจนมีแต่คนไปงมถือคนอยู่น้ำน้ำ
อ๋อ
จนเลยจนสะเดิดขึ้นมาบ่เอาหอนแหบ่เอาหอนหยังแล่นขึ้นสะเดิดขึ้นเลยแหม่
โอ้วานแหไปถือคนตาย
อืมแหไปถือคนตายอยู่น้ำน้ำงมแล้วว่าแต่ป่า
เออตายอยู่ในน้ำ เออ
ก็ถือกันตูคนมันงามอันค่ำๆมือวัดว้าวคนตัวนี้ว่าซั่นน่ะ
เออ
นี่ก็สะเดิดแล่นขึ้นจากน้ำ
เออ
เห็นเราเอ้าคือสิฝันจังซี่ว่าซั่นเฮียงว่า
เออ
ฝันบ่บ่ยาวเด้อพ่อใหญ่ไว้
เออ
ฝันแล้วเฮียงสะเดิดขึ้นว่าเห็นคนอยู่น้ำน้ำเฮียงสะเดิดขึ้นเฮียงแล่นขึ้นเลย
เออย่านบ่
ก็ย้านเฮียงเฮียงก็บ่เอาเลยเฮียงหัวเลยหัวเลยแหม่
โอ้ บ่ได้เอาฮ้อนแหเอาฮ้อนหยังขึ้นมาติ
บ่ยาวได้สั้นๆอือ บ่แหย้านหลาย
เออ อืม
บ่ฮอดคนบ่เอาหันแหบ่เอาหยังเลยย้านแล่นขึ้นเลย
อืม อืม
ผู้เมื่อขึ้นเว้ยฉันฉันตด
เด้
เจ้าของไปจับคนน้ำหนัก
เออตื่นบักยังไงเลยว่าเถอะ
ตื่นตัว
เออ
ของไปงมไปงมอยู่น้ำหนามหน่อยเห็นคนน้ำ
เออเออ
สันจะตดขึ้น
อืม อืม
จะได้หูฟันไปแบบนั้น
เออ
มันจะเป็นอีหยังพะเนี่ยไหว
ห่วยจักแล้ว บ่ฮู้นำแล้วเนาะ
จะเป็น อีหยังคนอยู่น้ำหนัก
อืม
ศูนย์หนึ่งบ่
ไม่แหเด้
แหเป็นหยังแหกับศูนย์
เอ้าแหมันบ่เป็นหาติ
เออเออเนาะแหเป็นหา
อืม
หาศูนย์บ่
อืมคนตายในน้ำ
อืม
อืมก็สิบ่หาศูนย์หนึ่งซั่นบ่
หาศูนย์เนาะน้ำก็หนึ่งได้พอใหญ่ไหว
เออน้ำก็หนึ่งคนตายมันก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
หนึ่งหาศูนย์หนึ่งหาศูนย์หาหนึ่งบ่
เออ
ศูนย์หา
เออ
หนึ่งหาไปจังซั่นเนาะ
เออสามตัวก็ศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
เออเออบ่ซั่น
งมถือกี่ได้พอใหญ่ไหวอันว่านแหกับเฮียบ่เคยว่านแหไปตึกแหจักเที่ยเด้
อืม เออ
เกิดมาบ่เคยได้ว่านแห
แห แหลงไปก่อน อ่า
เออ
แหไปลงน้ำ
เออแหไปลงน้ำ
เออ เออมัน
ก็ไปงมเฮียก็ไปงมงมมาจะงมป่า
เออ เออ
งมป่าว่าอัน เอาอันตีนมันอ้อมไปก่อนย่านปลาออกเฮียก็เอาอ้อมอ้อมเอาเหยียบนะอันนี้ตีนแหให้มันอัน
อืม อืม
ปิดก่อน
เออเพิ่นเอิ้นว่าจิกตีนแห
เออจิตติเนี่ยเฮียก็จิกจิกแล้วเฮียก็เลยว่าอ้าว
อืม
ก็บ่มีปลาเฮียวางสิเฮียจับไปจับมามันงมไปงมมาไปถึงคน
อืม อืม
เอ้ากูสุฝันเห็นคนเห็นคนตัวนี้ยังวะเฮียก็จับไปจับมาเห็นหอดตูเห็นหอดขาหอดแขนแม่จับ
อืม เออ เออ
เดินขึ้นตัวยานเนาะ
เออ
กันตดตดขึ้นเล่นจังนั้น
อืม
ก็ฝันยาวฝันสันสั้นสันสั้น
อ๋อ เออ บาดนี้ไม่เฮี้ยงตีเป็นหยังบาดนี้
ฝันข้าวเดียว ไปเฮี้ยงก็ว่ามือก็หา คนก็ตาย ก็มีผู้ชายบ่หูตัวตาย
อืม
แต่ว่าตายห้าศูนย์ห้าหนึ่งมาไป
เออ
เฮี้ยงว่าเด้
ห้าศูนย์หาหนึ่ง
อืมห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เออ
ก็บ่ได้ฝัน หลายสับฝันแต่ตั้งแต่
เออเอาสองตัวนี่เนาะบ่เอาสามตัวมันละเนาะ
อืมเอาสามตัวเอาสองตัวก็พอแล้ว
เออ สองตัวขอให้มันถึกเนาะ
อืมสองตัวก็มันถือ
อืมอืม ห้าศูนย์หาหนึ่ง เออ
บ่ได้ฝันยาวสับฝันนั้นสับ
เออ เอาสองตัวเท่านี้ละ
ก็ไปเป็นแนวทางเบิ่งกับบ่เฮียงกับบ่ฝันบ่เข้างวดนึงหันก็บ่เข้า
เออ มันหันกับฝันอยู่แห่ง บ่ไกลเลย
บ่ไกลฝัน
อืม
ถุงเงินได้
บัดได้แท้มันเลขน้องถุงเงิน ศูนย์หนึ่ง
อืมสุดแท้เพิ่นเรียกน้องถุงเงินเรียกประมูลเพิ่นอันคลอดลูกกับ
เออ เออ เออหนึ่งสองสี่
เออ
อืม
ก็มาเฮ็ดขันหามาหาบ้านแม่เฮียงอยู่เฮ็ดงาน
เออ อืม เอาสองตัวไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับผมมีเฮียงฝันเด้อครับเด้อ อันนี้คือความฝันเพิ่งฝันต่องวดครับ อ่า
อันต่องวดจักสิแม่นบ่แม่นให้เป็นแนวทาง
เอฟซีเอฟ ซีกับไปตี เอฟ ซี กับไปตีเอาน้ำเนาะครับเนาะอืม เพราะว่าเป็นความฝันของแม่เฮียงครับ
อันนั้นตึงแห ไปงมคนในน้ำหนัก
ไปว่านแห
ปานแห
อืม
ถุงเงินก็ ฝันอยู่ ถุงเงินก็ฝันว่าแต่ไปตั้งน้ำได้พ่อใหญ่ไหว
เอออันนั้นของถุงเงินฝันจะเฝ้าเว้า ของแม่เฮียงฝันล้วนๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม เอากะฟังแม่เฮียงเพิ่นบอกเนาะครับเนาะไปเตียวน้ำครับ เอฟ ซี ครับผมคา เอฟ ซี ตีแม่น นะครับเนาะแต่เป็นแม่เฮียงเพิ่นตีฮะคือ ห้าศูนย์เมื่อกะหา คนตายนี่นามหาศูนย์หาหนึ่งวสันครับ เอฟ ซี ครับ มากระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ เป็นเลขฝันของแม่เฮียงล้วนๆครับตีไปก้อนสองตัวครับเพราะว่าเพิ่งตองวด อ่ายังบ่หูว่าที่ได้ฝันไปอีกเงาอยู่ครับ <laughs> ความฝันของเฮาเนาะครับเนาะ ก็ เอฟ ซี กับไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อวังหันพอไว้กับฝันบ่แม่นแม่เฮียงเพิ่นกับฝันบ่แม่นว่าซั่นว่า
อย่าล็อกบ้านนะ
อ่าครับผมอ่า
ไม่ล็อก
อ่าเอา
ใครล็อกนี่ล็อกหรือ
โชคมันร่ำรวยเป็นเศรษฐี
น้อยจะล็อก
จะน้อยล็อกเอง
มหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
แก้ไว้ สามไงนะ
เดี๋ยวเข้าไปถูอยู่
พ้อกันไหมในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม
นั่งพักก่อน รับหลานนะ รู้ถูนู่นก็